ตอบคำถามของการขึ้นนิ้วคืออะไรใช่เปล่าคะพี่ <chuckles> คือคำถาม TikTok กระทงตรงมาก แล้วก็แรงมาก แล้วก็แบบว่าจะอธิบายยังไงดีวะเนี่ยพอเห็นภาพไหมแล้วก็แบบ แล้วทำทำไมทำมือทำไมทำเป็นอัตโนมัติ พี่อีฟคะขึ้นนิ้วแปลว่าอะไรคะว่าซ่านพี่ก็ต้องแบบโอ้โฮมันต้องอธิบายกันแบบให้เห็นภาพเลยเนาะ <chuckles> มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคำถามเนี่ยสั้นมากแต่มันก็ต้องอธิบายให้เห็นภาพบางคนเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆใช่ไหมเราก็ต้องมีหน้าที่ในการมีหน้าที่ไหมเอ่ยถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้วเราก็มีหน้าที่ตรงนั้นเราสถาปนาตำแหน่งตัวแทนหมู่บ้านของเราเองเนาะก็เอาคำว่าขึ้นก่อนขึ้นเนี่ยมันก็คืออาการที่แบบต้องอยู่ด้านบนใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งอยู่ข้างบนและหนึ่งนิ้วเนี่ยก็คือต้องเป็นนิ้วของอีกฝ่ายหนึ่งนะถ้านิ้วของเราเองเนี่ยมันก็จะแบบว่า ไม่ใช่มันจะไม่ใช่ในกรณีนี้คำว่าขึ้นนิ้วของกรณีนี้เนี่ยก็คือการที่เราต้องมีคนหนึ่งอยู่ด้านล่างก่อนนึกออกไหมแล้วรับสายสะพายแล้วพี่อูบอกรับสายสะพายแล้วแล้วคือคำถาม TikTok กระทงตรงมากแล้วก็แรงมากแล้วก็แบบว่า จะอธิบายยังไงดีวะเนี่ยอ่ะก็พี่ก็เลยอธิบายไปว่ามันน่ะก็จะคล้ายๆกับ woman on top อะค่ะพี่ก็อธิบายไปอย่างงี้อะถ้า woman on top ก็คือผู้ชายจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมทุกคนนึกออกไหมจังซี่เนาะแล้วก็มีอันผู้หญิงเนาะก็จะแบบว่าอยู่ด้านบนใช่ไหมแล้วก็นั่งลงไปนึกออกไหมก็นั่งทับลงไปนั่นแหละทำกล้วยทับนั่นแหละทำกล้วยทับก็คือผู้หญิงเนี่ยก็รับบทบาทแม่ค้ากล้วยทับนึกออกไหมก็นั่งทับกล้วยไปนึกออกไหม นั่งทับกล้วยแล้วไม่ลื่นเหรอคะพี่ก็แล้วแต่เขาอะเขาคนแบบว่า control ได้อยู่เขาคงแบบ <chuckles> ก็เป็นการที่ woman เนี่ยจะต้องมีบทบาทหน้าที่ในการ control จังหวะจะโคนเอาเองนึกออกไหมนึกออกไหมผู้หญิงเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ควบคุมจังหวะจะโคนเอาเองแล้วมันก็จะอยู่ด้านบนแล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นท่าทางที่แบบผู้หญิงเนี่ยจะสามารถควบคุมได้ว่าจะเอาองศาไหนแล้วมันก็จะง่ายถ้า woman on top ก่อนนะอันนี้คือหญิงชายก่อนนะข้อดีของท่านี้ก็คือมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยควบคุมจังหวะแล้วก็ complete ได้ง่าย complete ได้ง่ายได้เองเพราะว่าเป็นคน control จังหวะเองแล้วก็จะเชื่อมโยงมาที่ตอบคำถามของการขึ้นนิ้วคืออะไรใช่ป่ะคะพี่ <chuckles> ก็คือการที่เปลี่ยนจากกล้วยนึกออกตรงกันนะเปลี่ยนจากกล้วยเป็นนิ้วแทนอย่างเงี้ยพอเห็นภาพไหมทุกคนนึกออกไหมพอเห็นภาพไหมแล้วก็แบบ แล้วทำทำไมทำมือทำไมทำเป็นอัตโนมัติ การขึ้นนิ้วก็คือการที่แบบว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งร่ายรำอยู่แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คืออยู่บนนั้นนึกออกไหมทุกคนเข้าใจไหมคะเข้าใจตรงกันไหมนี่คือท่ารำถวายชัยให้กับเทพเจ้าองค์ที่1 ล้าน 38นึกออกไหมแบบนี้คือคนที่ทำการฟ้อนเล็บเนี่ยฟ้อนนิ้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะพี่ก็อธิบายว่ามันก็จะอยู่ช่วงระหว่างท้องเรามันจะวางอยู่ประมาณระหว่างท้องเราอยู่ประมาณตรงตำแหน่งที่กล้วยเคยอยู่อะค่ะก็อธิบายไปเนาะก็ตำแหน่งนั้นนะคะแล้วแค่เปลี่ยนเป็นนิ้วอะค่ะเงี้ย นึกออกไหม แล้วก็แบบให้อีกคนนึงอะค่ะแบบว่าจัดการค่ะนั่งลงไปค่ะแล้วก็แบบควบคุมจังหวะดนตรีเอาเองนึกออกไหมมันเป็น percussion กลอง percussion แล้วแต่ว่าวันนั้นจะเป็น percussion อะไรก็คือ <laughs> มีฝ่าย stage ฝ่าย stage เนี่ยนอนแล้วก็แบบ นึกออกไหมฝ่าย stage ส่วนอีกฝ่ายนึงก็คือเป็นฝ่าย percussion ควบคุมจังหวะนึกออกไหม <laughs> ต้องใช้วิธีการเปรียบเปรยนะเป็นศิลปะ การคุยเรื่องนี้ให้มันแบบไม่ให้มันดูไม่ทะลึ่งก็ต้องแบบเป็น art นิดนึงจ้ะอ้อมโลกเลยใช่ป่ะพี่นุชบอกจะอ้อมไปไหน พูดตรงๆมากไม่ได้เดี๋ยวปลิวอีกนึกออกไหมแค่นี้ก็ติดเหลืองแล้วแค่ยังไม่ไลฟ์ก็ติดเหลืองแล้วแล้วถ้า <laughs> พูดตรงมากกว่านี้ไม่ปลิวไปเลยคลิปเนี้ยปลิวไปเลยมั้งไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันแล้วทั้งช่องนึกออกไหม ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะเพราะว่าถ้ามีคลิปใหม่ๆเพื่อนก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย